เฮ้ย ของแตง ของแตง ของแตง
把浪漫留在巴黎埃菲尔塔顶，把激情留在马尔代夫出来 party，记着你的典礼，我弹着尤克里里，一起爬山看日落，不要哭泣。把梦幻留在维也纳金色的旋律，把神秘留在尼罗河畔，黄色西红里的发到他的
ครับ ก็สวัสดีรุ่นเพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง KFST นะครับ คือวันนี้ผมก็จะมาเที่ยวป่านะครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมป่านะครับ คือห่างหายไปนานนะครับ เกี่ยวกับการเดินป่านะครับทุกคน ครับ เดี๋ยวรอลูกกระจอกก่อนนะครับ กำลังมาครับ ดูนู่นครับ นั่นครับ เดี๋ยวพอมันมาถึง เดี๋ยวเราก็จะไปเลยนะครับ ครับ
เพื่อเราเพ่กะ เออ นั่น
ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรครับ
ตังดีๆ นี่เดินเดิน
แต่งดี
ตัง ไอ้เมฆก็ดึงออกสักอันก็ได้
โชว์เทพ โชว์เทพ โชว์เทพ
เกือบ ถ้ามันมีไม้ฮะนะ
ป่าครับทุกคน ฮะ เออ อุ้ยทุกคน โอ๊ย
นี่ละ
นี่ธรรมชาติ
นี่ละ เถาวัลย์
เฮ้ยทุกคนมีเถาวัลย์นะครับ
นี่
มา
ไปเต้
เอ๊ะอ่ะไม่เถาวัลย์นะ
ได้เราส่งขึ้นไปแล้ว
โอ้ดูเถาวัลย์นี่นะเฮ้ยเดี๋ยว มันส่องหาวะ แบบ โคตรสูงแล้วทุกคนดู
มาเลยเต้
นะ
เต้ มาเต้ห้อยแล้ว
มา
ห้อยเต้เอาก่อนนะ
เนี่ยครับตัวข้างล่างนะครับโอ้น่ากลัว มา เต้โชว์เฮ้ยหนีอ่ะ เออ
เฮ้ยไปเลย สองเสือปล่อยนะ
เอาเลย เอาแบบจับๆเลย โอ้ยดูข้างล่างด้วย เดี๋ยว เจ๊รอบ เปลี่ยนที่มา
นี่ปล่อยไว้เหรอ
นี่นะครับทุกคนเปลี่ยนที่นะครับยิงเอาฝั่งนู้นนะครับมาฝั่งนี้ต่อนะครับ
เอ้ย
อันนี้แน่นนี่แน่นบอกเลย เฮ้ยนี่นะครับ อ่ะ อะไรยิงลงไอ้ลงไป
นี่ผมแก้พี่
อะไร แดเอาก่อนเหรอ
พี่เอาก่อน
มาส่วนเดี๋ยวผมจะเล่นเถาวัลย์นะ ผมบอกเลยผมกลัวความสูงนะครับโคตรกลัวแล้วผม
อะไรแกกูจะ
เรือซอยเลย อะไรอะ
ว้าเอาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้
เสียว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 
เสียวอะไรอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยเสียวแท้เฮ้ยเสียว เฮ้ยเสียวปอมาแล้ว อะไร นี่เสียว
อะไรไกลแก้แก้มาเรื่องเที่ยวกองแก้กองแก้ อันนี้มันห้อยเหรอวะ
เฮ้ยแตงแตง เฮ้ยแตงแตง
เฮ้ยรู้ละ เฮ้ย
เฮ้ยปูนเลยเฮ้ยปูนเลยอ่ะเฮ้ย
เนี่ยมันต้องร่วมปูน
โอ้ย
เพื่อ อย่าทำตามเด้อ
ทุกคน อย่า
เฮ้ย เส้นเดียว เส้นเดียว
อย่าหาทำนะครับ อะไร เอาที่เส้นเนี่ย
เออ เรียบร้อย
เฮ้ย พอ พอ ไอ้แม่ง อันตรายเว้ยแม่ง อุ้ย ดูอะ ตัวดู แบบสูงนะ เอาจริงๆ สูงนะ บอกเลย
โคตรสูงอ่ะ
เกือบแล้ว นี่เกือบแล้วแต่ โอ้ย ดี เกือบพอดี นี่นะครับทุกคน น้ำตกตอนนั้นนะครับที่ผมมาถ่ายนะครับ เออ เนี่ย เออ
ไอ้วันรอดที่นี่น่าจะเก่งนะ
ที่พูดนะ ที่พูดนะ
ไม่เกี่ยวเลย
แบบ เดี๋ยวจะให้ดูวิวดีๆ นะครับ คือมันไม่ดีนะทุกคน เออ ไป แม่ครับผม ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี้นะครับ ไปต่อ ถึงยังวะ ถึงแล้วเหรอ ที่นี่หรือว่าที่ไหนวะ จ้า ต้องผ่านอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย โอ้โห
อุโมงค์ลอดด่าน ไม่ทำยังไม่พิเศษ
โอ้
นี่เนาะ นี่น่ะ
อุ้ย
ละไอ้เหี้ย
มืดหมดเลย
โอ้ย น้ำ
เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่แล้ว
ที่นี่ละ ที่นี่ละ
ทุกคนทุกคนถึงแล้วนะทุกคน
ที่นี่ละ
Spell double name. My eyes see your face, searching for a straight through. Spell double name. My eyes see your face, searching for a way straight through space.
ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรองเท้าที่ผมใส่เดินป่านะครับ ดูข้างนี้นะครับ ข้างขวาก่อนนะครับ ส้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สภาพก็ยังได้อยู่นะครับ ดูข้างซ้ายนะครับ นี่นะครับ โอ้ ใช้โคตรคุ้มนะครับทุกคน มา ใครอยากสนับสนุนผมนะครับ ซื้อรองเท้าให้ผมคู่หนึ่งได้นะครับ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ จริงๆ ผมกะว่าจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับ แบบสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้ครับ แต่คือน้ำมันเสียงดังเกินนะครับ ก็ผมไม่สามารถเล่าได้นะ เพราะคือมีคนมาเยอะนะครับ อีกอย่างผมก็อายนะทุกคน คือคลิปนี้มันไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่ารอชมคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวไปเล่าอยู่ที่บ้านดีกว่า แล้วก็ถ้าไอ้พวกนั้น ไอ้พวกไอ้สองคนนั้น ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันได้วุ้นไม้ไผ่เรา เดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็จะปิดคลิปนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้ว
นี่แหละคลิปอยู่ สว่า เรียบร้อยเนี่ย
เดี๋ยวมันขึ้นด้วย
นี่หมดที่ไหน อ๋อ ไปที่ไหนอ่ะ ไปเลย ไปแล้ว ถ้ามันเกิดไฟใจถีบได้อยู่เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ นั่นน่ะ
ไป ก็แหละ ไปก่อน ไม่เปิดเขาก่อน